เพื่อนๆเคยประสบปัญหา กับเจ้า ก๊อกน้ำมัน แบบ ดูดสุญญากาศของ โนวาแดช บ่ครับ วันนี้ผมมีตัวเลือกใหม่ๆมานำเสนอนะครับสำหรับผู้ที่ยังบ่ทันได้ฮู้ หรือผู้ที่ฮู้แล้วนะครับ ก็ แลกเปลี่ยนสำหรับเพื่อนๆสมาชิกกัน ตัวนี้คือก๊อกเดิมของ โนวาแดช นะครับ ก็จะมีนี่เป็นช่องน้ำมันออกนะครับ อันนี้เป็นช่องสุญญากาศ มันก็จะดูดก๊อกนี่ก็จะเปิดนะครับ แต่ว่าสำหรับรถที่ เปลี่ยนคาบูหรือ ปิดช่องดูดอากาศแล้วนะครับ อยากให้น้ำมันไหลออกหูนี่เหมือนเดิมนะครับ ผมก็มีเทคนิค โดยการใช้ ดอกสว่านนะครับ เจาะเข้าไปในหูนี่นะครับ เจาะให้ทะลุเข้ามาฮอด ด้านในนี่เลยครับผม น้ำมันก็จะไหลออกนี่ น้ำมันลงเข้าหูนี่ก็ออกหูนี่ได้เลยนะครับ บ่ยาก แต่ผมมีทางเลือกที่ดีกว่านี้นะครับ เกิดเราอยากจะซ่อมอิหยังก็ตามที่เกี่ยวกับคาบู มันทันจะไหลถิ่มแล้วก็เสียเวลานะครับ ผมก็เลยได้สั่งซื้ออุปกรณ์ตัวใหม่มานะครับ เป็นตรงรุ่นของ โนวาแดช เลย แล้วก็สามารถใช้ได้กับอีกหลายรุ่นนะครับ โดยใช้ประแจ เบอร์ยี่สิบสอง ขันเปลี่ยนนะครับ บ่ยาก พอเราเปลี่ยนปั๊บ เราก็จะสามารถมีก๊อกที่สามารถปิดน้ำมันได้พร้อมนะครับผม เป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ยังบ่ฮู้นะครับ นำไปใช้กันครับผม นี่ ก็เป็นก๊อกที่ผมซึ่งได้เปลี่ยนแล้วนะครับ ใส่ประแจเบอร์ยี่สิบสอง ขันเข้าไปแทนก๊อก ตัวสุญญากาศแบบเดิมเลยนะครับ ใส่แทนกันได้เลยครับผม ใช้งานง่ายครับ ตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะปิดอยู่นะครับ ถ้าเปิดก็หมุนลงมาข้างล่าง นะครับ นี่นะครับ เปิดก็คือแบบนี้ นี่ก็คือปิดนะครับ เราจะทำการ ซ่อม เซอร์วิสเกี่ยวกับคาบูระบบน้ำมันได้อย่างสบายครับผม จั่งใดก็ ฝากสำหรับผู้ที่ยัง บ่ทันได้รู้จัก หรือว่าคิดว่าเอ๊ะรุ่นนี้มีขายบ่นอนะครับ ของ โนวาแดช มีขายอยู่ด้วยครับรุ่นนี้ ซื้อมาใส่ได้เลยครับผม